กลับมาติดตามข่าวกันครับมูลนิธิหน่วยแพทย์และทันตแพทย์เคลื่อนที่รวมกับการไฟฟ้าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยฝ่ายสำรวจฝ่ายที่ดินและโรงไฟฟ้าสุราษฎร์ธานีจัดกิจกรรมออกหน่วยแพทย์และทันตแพทย์เคลื่อนที่ครั้งที่หกสิบหกครับ แค่โรงเรียนพุนพินพิทยาอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายชูศักดิ์รูหญิงรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานเปิดกิจกรรมการบริการด้านสุขภาพกับโรงไฟฟ้าสุราษฎร์ธานีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นของมูลนิธิหน่วยแพทย์และทันตแพทย์เคลื่อนที่รวมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยฝ่ายสำรวจฝ่ายที่ดินและโรงไฟฟ้าสุราษฎร์ธานีสำนักงานพลังงานจังหวัดสุราษฎร์ธานีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีสำนักงานสาธารณสุขอำเภอพุนพินโรงพยาบาลอำเภอพุนพินเครือข่ายทางการแพทย์ต่างๆองค์การบริหารส่วนตำบลเข้าหัวควายและโรงเรียนพุนพินพิทยาคมมีการตรวจรักษาและให้บริการทางการแพทย์และทันตกรรมตรวจโรคทั่วไปและโรคเด็กอุดฟันขูดหินปูนถอนฟันผ้าฟันคุดเคลือบฟลูออไรด์และเคลือบลุ่มรองฟันทั้งผู้ใหญ่และก็เด็ก ซ่อนแปลงฟันและไส้ฟันทอดได้เฉพาะคนไข้ที่ได้เตรียมมาทำฟันปลอมไว้ก่อนแล้วจำนวนหม้อทำงานสามสิบเก้าอี้แพทย์ทางเลือกให้บริการนวดกดจุดและฝังเข็มจากกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขโดยแพทย์ทางเลือกและเจ้าหน้าที่ยี่สิบคนและมีเตียงสำหรับนวดกดจุดสิบเตียงแจกแว่นสายตาแจกเสื้อผ้าและสิ่งของบริจาคคนไข้สามารถเข้ารับบริการได้หลายประเภทไม่จำกัดโดยการเข้ารับบัตรคิวของแต่ละการรักษาให้บริการทั้งคนไทยและคนต่างชาติโดยไม่มีค่าใช้จ่ายและค่าบริการใดๆทั้งสิ้นเรียกว่าจัดเต็มเลยทีเดียวแต่ว่านี่นะครับไปฟังเสียงของท่านประธานเลยครับ
โครงการนี้เป็นโครงการเขาเรียก ของมูลนิธิหน่วยแพทย์และทันตแพทย์เคลื่อนที่ซึ่งทำมาได้ สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับโดยครั้งนี้เป็นครั้งที่ หกสิบหก นะครับ ซึ่งในแต่ละครั้งที่เรามาออกเนี่ยเราจะต้องเข้าพื้นที่ สี่ ครั้งนะครับก็คือต้องมาทำฟันปลอมก่อน สาม ครั้ง แล้วก็มาออกหน่วยใหญ่ซึ่งจะมีมาใส่ฟันปลอมแล้วก็ทำ ทั้งตรวจโรคแล้วก็ทำฟันอย่างอื่นนะครับ ก็ มีทันตแพทย์และแพทย์ที่มาร่วมเนี่ย รวมทั้งสมาชิกอื่นเนี่ย จากทั่วประเทศนะครับซึ่งก็มาโดยไม่ได้ค่าตอบแทนอะไรก็ทุกคนก็มาให้การรักษาและบริการกับประชาชนในทุกๆที่ที่ไปฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็จะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติก็ได้ทั้งทั้งนั้นนะครับ
ไปฟังเสียงชาวบ้านกันมั่งนะครับชาวบ้านที่มารับบริการก็บอกว่าต่างดีใจนะครับที่มีหน่วยแพทย์มาบริการถึงเทเพราะว่าประชาชนบางคนนี้ก็ไม่ใช่ว่ามีโอกาสที่จะเดินทางไปในเมืองนะครับนอกจากนี้ก็ยังเสริมความรู้ให้กับเด็กๆได้รู้จักรักษาฟันกันอีกด้วยนะครับไปฟังเสียงชาวบ้านกันครับ
ฟันเราเป็นยังไงมั่ง
ฟันมีหนอนอยู่ข้างในเต็มหมดเลย
แล้ววันนี้ก็ถอนเอาหนอนออกแล้ว เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ครับเอ่อเราต่อไปเราจะดูแลฟันยังไงยังไงบ้าง
แปรงฟันทุกครั้งบ้วนปากทุกครั้ง แปรงฟัน วัน กินกินน้ำสะอาดแล้วก็แปรงฟันทุกครั้งเวลากินขนม
ก็ขอบคุณหน่วยแพทย์ทุกคนมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามาทำให้ถึงที่เลยค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรบ้างครับ
วันนี้ก็มาขูดหินปูนนะคะ แล้วก็มีบริการถอนฟัน แล้วก็อุดฟันด้วยค่ะ
รู้สึกดีไหมที่เขามาถึงที่
รู้สึกดีได้ใช้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปเสียเวลาที่โรงพยาบาลตอนนี้ก็คือมาอย่างรวดเร็วเลยค่ะ
ข้อสำคัญนะครับนอกจากไปรักษาอะไรนี้ตำเปลือยเด็กๆหรือว่าชาวบ้านได้รู้จักการป้องกัน
อืม ครับ
เพื่อไม่ให้ฟันผุหรือว่าฟันมีปัญหานั่นเองนะครับ
อืม